ของแจกมาเลยนะครับ
แจกอย่างเดียว
นี่ของแจกเดี๋ยววันนี้ต้องขอความอนุเคราะห์นะครับ
นี่ก็ของแจกมีอีกหลายอย่าง
นี่มาทำบุญนะครับ
มาทำบุญ
พี่เอมก็อนุโมทนาบุญด้วยกับครอบครัวของอาจารย์อ้อนพี่เอม
สาธุแจก เขามาแจกอยู่เดียวนั่นนะ
ครอบครัวช่องช่างหล่อเนาะช่างหล่อนี่
ถ้ามีทอน
ให้ให้ตาไหนไปยิบมาให้นี่ไปน้อย
ครับ
เฮ้ยมันมันมีรู้จะกินได้หรอก
หนา อีกเก็บถุงเฮ้อแม่
มันอยู่ใกล้กันงาน
คนเฒ่ากิน
แม่คนเฒ่าคนเฒ่า
คนเฒ่ากินด้วยให้คน
อาเหลี่ยมก็อาด่วนนะ
อืม
กินไอ
น้อยหนาแปลว
ไม่นะเอามานี่มา
นั่นน่ะ
โอ้ยกันได้กันงานแบ่งใส่ถุงแล้ว
นั่ง
เฮ้อมันมีอีกเอาให้อีกนะในเพลงนะเขามาแจกอยู่แล้ว
แบ่งกัน แบ่งกันพอใจแล้วเนี่ย
เฮ้อ
อ่า
พอใจเดียว
ถามว่าจะกินอะไร
<laughs> อ่าตัดทรงอะไรครับอาจารย์อ้อน
มันสั่งพอหรอกเนี่ยไอ้วันชายมันสั่งยุดหรอกเนี่ย
เอาเอาทรงยายเท่า
ทรงยายเท่าเป็นทรงอะไรครับอาจารย์อ้อน
ดอก ดอก ทรงดอกกระทุ่มยาว
อ้าวทรงดอกกระทุ่มยาวจัดไปทำแบบไหน
มีหรอก
ทรง
ทำแบบไหน
ทรงดอกกระทุ่มยาว
ครับ ดอกกระทุ่มยาว
ครับ
ยืมตังค์ห้าสิบบาท ตัดผมแพงไว้วันน่ะ
ดอกกระทุ่มยาว
ทรงดอกกระทุ่มยาว
นู่นกระเป๋า
นะ
ครับ
ทรงดอกกระทุ่มยาว
ทำยังไงก่อนดอกกระทุ่มยาว
เขาเขาเขาเอาเป็นเอาเป็น
เมเมมึงเอาเม
ดอกกระทุ่มยาวก็ทำอย่างนี้ครับเนี่ย
ครับดอกกระทุ่ม
ก็ต้องหันกล้องมาให้ชัดอย่างนี้ครับ
อ่าอ่าหันกล้องมาด้านนี้ก็ได้
เอาร้อยนึงทอนยี่สิบ
ครับไม่เป็นไรครับดูนะครับ
ครับ
ตัดผมด้วยแล้วก็ทำหาตังค์ด้วยดอก
เอา
ก็
กระทุ่มยาว
พี่เอาซื้อซื้อกับเขาพันนะ
ตัดด้วย ใช้เบอร์อะไรครับอาจารย์นอนเนี่ย
ดอกกระทุ่มยาว เบอร์สี่
เอาเบอร์สี่นะครับผม
ครับใช้เบอร์สี่ครับ
ไถจากช่วง
ไถจากช่วง
ด้านหน้ายังไม่ต้องไถนะ
ด้านหน้าก็ไถได้แต่ตั้งตั้งไปนี่ตั้งอย่างนี้
ต้องตั้งอ่าต้องตั้งเออเออตั้ง
ตั้งไปอย่างนี้ตั้งไปพอถึงข้างบนแล้วก็นอนลง
อ่า
เห็นไหมครับ
ครับ
นี่ทรงยายเทาเนี่ยก็เรียก
ทรงยายเทานะครับทรงกระทุ้มยาว
ดอกกระทุ่มยาวทรงดอกกระทุ่มยาว
หรือกระทุ้มสั้นหรือกระทุ้มยาว
ภาษาภาษาคนโบราณบอกว่าทรงยายเทา
ทรงยายเทา
นะทรงดอกกระทุ่มยาว
อ่า
ภาษาเก่าเขาเรียกดอกกระทุ่มยาว
จ้ะนี่อย่างนี้ครับเนี่ย
ดอกกระทุ้มยาว
พอเห็นยายเทาตัดแล้วมันสวยเขาก็เลยจะเอาทรงยายเทา
ทรงยายเทานี่แหละเนาะ
ครับทรงยายเทานี่แหละครับเพราะยายเทาก็มีคะแนนเข้าเป็นหมื่นสองหมื่นเหมือนกันนะ
ทรงยายเทา ครับ
อ๋อ
นี่ อันนี้เขา
สองหมื่นกว่าแล้วสองหมื่นสามหมื่นแล้ว
คนนี้เป็นพี่สาวผมชื่อยายเอมพี่เอม
นั่นแหละ
อันนี้เป็นคนโตไหม
เป็นคนโตคนใหญ่สุด
นี่พี่สาวพี่เอมเนาะ
ชื่อพี่สาวผมชื่อพี่เอม
พี่สาว ก็มีศักดิ์เป็นพี่ผมเหมือนกันเนี่ยแต่เป็นพี่เป็นพี่เอม
แล้วก็พี่ เออพี่สาวอีกคนหนึ่งก็ชื่อพี่อัก
พี่เอมพี่อางน้องโอบ
ครับ พี่เอมพี่อาง
นี่ก็ออนพอมาถึงออน
น้อง
ครับ
น้อง พอเอมแล้วก็อางแล้วก็ตะออน
แล้วก็ตะหนาย
อ่าอางก็เป็นอักกันแหละนะอาง
อาอา
อักอักคนเก่า
จริงๆนะต้องเรียกอางนะ
ครับอัก
แล้วก็มีน้อง
อาจารย์อ้อนเรียกอัก
อักครับ
ขนายขนายแล้วก็น้อง
ชื่ออัด
ขนาย
ตะหนายเลยชื่ออัด
แล้วก็น้องโอบแล้วก็น้องน้อยกับสนุน้อย
ครับ สโหนน้อยเรือนงาม
ครับ ครับ นี่นะครับทรงใหญ่เทาครับ พอเราดูอย่างนี้
อันนี้ใช้เบอร์สี่เลยนะขูดลงมาเรื่อยเลยนะ
เบอร์สี่อย่างเดียวครับ
แต่ข้างล่างเราไม่ต้องไปยุ่งเนาะเดี๋ยวจะเอาเบอร์อื่นก่อน
ยุ่ง ยุ่งเป็นเบอร์สาม
อ่าอ่าใช่ใช่เอาเบอร์สามไงเราใช้เบอร์สามไง
ยุ่งเป็นเบอร์สาม เบอร์สี่นี่เราทำแต่ข้างบน
ครับ
ทำอย่างนี้
ครับ
ทรงดอกกระทุ่มนะครับจำไว้
จะไปตัดที่ไหนก็บอกทรงดอกกระทุ่มนะ
ดอกกระทุ่มยาว ครับทรงดอกกระทุ่มแค่นี้ก็รู้เลย
แต่ช่างรุ่นใหม่ๆไม่รู้จะมีคนรู้จักไหมครับ
ก็ก็ฟังผมก็จะได้เข้าใจแล้วดอกกระทุ่มมันเป็นอย่างนี้แหละต้นดอกกระทุ่มเนี่ยเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้เราก็เปลี่ยนเป็นเบอร์สาม
อ่าเบอร์สามมา
ครับ เบอร์สามนี่มันจะอยู่ในระดับ ระดับเบอร์สามสองนี่แหละครับอ้าวเบอร์สองดีกว่านะครับ
เบอร์สาม เอาเบอร์สองอ่ะไม่แน่ใจอีกนะครับ
ไม่แน่ใจดูนะครับเบอร์สอง
ไม่แน่ใจใช้เบอร์สอง
ใช้เบอร์สองนี่สวนขึ้นสวนขึ้นมันก็เป็นดอกกระทุ่มแล้วเห็นไหมครับ
ครับ
ปึ๊บนะ
สวนทางนะ
สวนกับเส้นผมขึ้นไปอย่างนี้
อ่าอ่าสวนไปแบบนี้นะครับ
นี่ทำอย่างนี้
นี่ครับจะได้เห็นกันง่ายๆเลยวันนั้นดูของยายเทาก็ผมก็ยังหัดถ่ายหัดอะไรยังไม่ไม่
ครับ ทานทายอยู่ยังไม่ชัดเท่าไหร่
ยังไม่ชัดเจนวันนี้จะให้ดูชัดๆเลยนะครับนี่นี่
อันนี้ให้ดูของจริงนี่ดูก้มๆลงนิดนึงครับเนี่ย
ของพี่สาวนี่ดูชัดๆกันเลย
เอาเบอร์สองจากนี้เบอร์สี่ลงมานะ
ครับ
สี่สามอะไรก็ได้หมดแหละตรงนี้แล้วแต่เรากะเอา
ครับ ครับเราเดาเอากะเอานะประมาณประมาณว่ากันง่ายๆครับ
แล้วก็แล้วก็เอาเบอร์สองเนี่ยมา ประมาณ แล้วก็เอาเบอร์สองมาเก็บอย่างนี้ นี่
ครับ
แต่เป็นผู้หญิงนะครับไม่ใช่ผู้ชาย
ครับ
แต่เขาเรียกว่าดอกกระทุ่ม
ดอกกระทุ่ม
ทรงดอกกระทุ่ม
ส่วนมากผู้หญิงจะตัดใช่ไหม
ครับผู้หญิงจะตัดอายุ
สมัยรห้าหรือเปล่าหรือสมัยไหน
อันนี้พี่เอ็มนี่อายุเจ็ดสิบสองแล้วนะ
เจ็ดสิบสองแล้วใช่ไหม
ใช่ไหมครับ
ใช่
เจ็ดสิบสองแล้ว
ประมาณเจ็ดสิบสองแล้ว
สองสี่เก้าสองอ่ะ
คน สองสี่เก้าสอง
สองสี่เก้าสอง
ครับไม่ใช่บอกหวยนะแต่ว่าอายุน่ะเจ็ดสิบสอง
เจ็ดสิบสองแล้วนะครับเจ็ดสิบสอง
ครับ อืม
สองสี่เก้าสอง
ครับผม นี่มาดูด้านข้างก็เหมือนกัน
ครับ
แล้วก็เอาเบอร์สองเนี่ยตัดตัดไปฉาบๆไปให้เข้ากับข้างหน้าอย่างนี้เนี่ย
อืมใช้เบอร์สองเนาะอันนี้ใช้เบอร์โอ้ดีง่ายด้วยง่ายด้วยจะง่าย
ครับนี่เบอร์สองครับ ครับทีนี้ ทีนี้พอมันเข้าทรงแล้วเนี่ย
ดูหลายๆรอบก็จะตัดได้นะแล้วก็ทดลองตัดดูนะครับลองทำดู
ลองทำดูลองทำดูทีนี้ความละเอียดอ่อนนะครับ พอเราได้ได้โมเดลแล้วนี่ดูนะครับ
ครับ
เรามามอง channel A channel B แล้วก็เอาหวีใหญ่มา
อ่าหวีใหญ่มานะครับอ่าหวีใหญ่
ดูหวีใหญ่หวีใหญ่หวีใหญ่นี่
หวีใหญ่หวีใหญ่หวีอีโต้
นี่หวีใหญ่เป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็ฉาบนิดๆเพื่อให้มันส่วน
ถอดเบอร์ออกแล้วใช่ไหมครับตอนนี้ถอด
ถอดออกหมดถอดออกหมด
ต้องถอดเบอร์ทุกอย่างออกหมดเลยนะครับ
แล้วก็เก็บเก็บตามขอบที่มันเหลือยาวสั้น
อืมตอนนี้มืดแล้วก็น่าจะไม่มีลูกค้าแล้วเนาะตอนนี้เนาะ
มีมีมาเรื่อยแต่ว่าเราเราจะงดการตัดตอนนี้จะตัดให้แต่พี่น้องกันเอง
มีมาเหมือนกันใช่ไหม อ๋ออ๋ออ๋อ
ครับเรางดการตัดผมแล้ว
ครับ
แต่ส่วนที่มันที่มันยาวๆแหลมๆก็เอาหวีฉาบออกแล้วก็ตัดอย่างนี้นะครับเนี่ย
อืม
นี่ พอมันเข้ารูปทรงแล้วขึ้นแบบแล้วขึ้นโมเดลแล้ว
อ่าครับ
เราก็ทำให้มันเสมอกันแค่นั้นเอง
ครับ แล้วก็ตกแต่งกันเนาะให้เสมอ
นี่ ครับตกแต่งข้างบนให้มันเสมอกัน
ตรงไหนที่ไม่เสมอเงี้ย
ตรงไหนที่ไม่เสมอเอาหวี
จะให้เป็นกระทุ่มกระทุ่มขึ้นใช่ไหมเหมือนดอกกระทุ่ม
อ่ะให้เป็นกระทุ่มกระทุ่มขึ้นมาเอาเอาหวีเนี่ยไปถาบดูนิดนึง
อืม
ถาบคือถากดูนะครับนะ
ฉาบเหมือนฉาบปูนหรือเปล่า
อ่าใช่ถาบชาบดูทาบทาบ
อ่าทาบฉาบ
ภาษาไทยพูดชาติ
ฉากอะไรอย่างงี้แหละเนาะ
ครับนั่นแหละครับดูครับเนี่ยมองดู
ครับ อ่าทีนี้ก็เล็งดูเนาะ
ตรง เล็งดู
เล็งดูนะเล็งดูอ่าเล็งดู
ครับ แล้วก็ทำอย่างนี้ครับตรงจอนเนี่ยดูนะฮะ
อ่าจอน
ดูจอนนี่เขาจะกึบอย่างนี้ถ้าดอกกระทุ่มเขาจะไม่ไถขาวเหมือนรองทรง
อ๋อจะกึบมาอย่างนี้เลย
เขาจะกึบมาแล้วเขาก็ควงล้อหูนิดเดียว
อ๋อควงอย่างนี้เลยนะครับ
ครับอย่างนี้เลยมันจะสวยเลยครับนี่
ควงอย่างนี้เลย อืม
นี่เห็นไหมครับ
ครับ
นั่นเห็นไหมครับ นั่นทีนี้ด้านหลังก็มากึบอย่างนี้นี่
ครับ
ดอกกระทุ่มนี่เขาจะกึบเอาอย่างนี้ นี่ เพราะผู้หญิงเป็นคนไทยทอยไทยทอยมันเล็ก
ครับ
แกถ่ายถ้อยหน่อย
เออ
เราทำรูป
นี่
ครับ
ทำรูปพี่
ต้องทำ เออ
ท้ายทอยผู้หญิงกับท้ายทอยผู้ชายไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนครับผู้ชายไทยทอยใหญ่
ครับ
ตรงไหนมันเหลี่ยมแล้วก็เอาหวีรองอย่างนี้นี่
อ่า เราก็ลอง
นี่ แล้วก็กึบอย่างนี้
ครับ
หันหาแสงให้ชัดเนี่ย ตอนนี้มันมืดแล้ว
อ่าหันหาแสง ตอนนี้มืดจริงๆครับมืดจริงหกโมงกว่า
มืดแล้วมืดแล้วเอาหันหาแสง
ยอมร้านไหนคือได้ขาวดีแบบ
นี่เห็นไหมครับ
ยอมร้านไหน
โอ้ก็ยอมรัน
อายุเจ็ดสิบสอง
รันในธรรมชาติ
ร้านธรรมชาติ
แม่เทาฉันสามสิบยอมขาวหมดเลย
อันนี้ไม่มันยอมยอมหัวขาว แต่ผมว่าสวยนะ ผมก็อยากให้ขาว
แม่ฉันขาว
ไม่
สวย
หมดเลยเนาะ
ได้ไม่ได้ยอมเพราะมันเป็นของธรรมชาติ
ทีนี้เราก็ดูอย่างนี้นี่ไล่ดูอ่า
ครับ คืออยากให้ขาวก็ขาวหมดเลยเนาะมันจะสวย
เมียฉัน เมียฉันสี่สิบหกสี่
ธรรมชาติเลย
ดูฝั่งนี้ทีนี้หัน
สี่
ธรรมชาติ
มาทางนี้
สิบหกขาวจ้อเลย
ธรรมชาติ
แล้วมาดูตรงนี้ ฝั่งนู้นทำยังไง ฝั่งนี้ก็ต้องทำอย่าง
จับหัวผีดู
ครับ
นั้นดูนะ
มีกิ่งหัวกิ่งใจ
ไม่ครับ ไม่เพราะว่าเลี้ยงผมมาแต่เล็กผมเตะมันก็ยังไม่เครียดผมเลยครับ
ดู
ครับ
จับหัวผีมีลูกเก่งหัวกิ่งใจ
ไม่เป็นไรครับขอโทษและช่างตัดผมคือเขา
ขนาดนายกแกงจับหัวกดเลย
อนุโลมให้อนุโลมให้ครับ โดยอนุโลม
นายกมาต้านแกกดหัวเลยเด็กกำนัน
ไม่ว่า
นี่ดูข้าง
กำนัน
กำนันนี่ก็มาตัดเนี่ย
หูอย่างนี้
กำนันแกกดหัวเลยเด็
คนนี้สามารถ จับ คือคือ
กำนันผู้ใหญ่บ้านอบ
ไม่ใช่ กำนัน
ครับ
ต
แกดึงหูเลยเด็กกดหัวผมเลย
ไม่
อืม
ปกติคนทำนาบนหลังคน แต่นี่ทำนาบนหัวคน
เออ โอ้ยเรื่องมัน
อย่าไปว่าอย่างนั้นเลยครับเพราะอาชีพต้องทำทุกอย่างครับ
นี่ครับ อาชีพทำนาบนหัวคนนะครับ
เมาเมา
อาชีพ อาชีพอาชีพต้องทำทุกอย่างเพื่อเลี้ยงชีวิตชอบ
เพื่อเลี้ยงชีวิตให้ได้นะครับ
ถ้าว่าทางภาษาพระเขาเรียกว่ามรรคองค์แปดสัมมาทิฏฐิสัมมาวาจาสัมมาวายามะ
ครับ อืม
สัมมาอาชีวะ เลี้ยงชีพชอบดูมีดโกนครับผมจะโฆษณาให้
ครับ อ่า โฆษณาให้นะครับผม
นิดนึง
มีการโฆษณาด้วยนะครับผม
โฆษณาให้นิด
เนื้อมีดโกนเขาให้มาจากบริษัทไหนเอา
นะครับ
อ่า
มาทำให้เขารู้
ครับ
ก็เอามาโฆษณาให้เขาสักหน่อยนึงเนาะ
ครับนี่ครับ
เนี่ยเราใช้ดีด้วยอาจารย์อ้อนได้ใช้อันนี้
เอาเบอร์เอา
นี่ครับ ใบมีดโกน
ครับ
Gillette London Bridge แบรนด์จากอเมริกากล่องสีส้ม
เคยเป็นทุ่งน
ร้อยใบราคาร้อยสามสิบถึงร้อยห้าสิบบาท
้
อ่า
ใช้อย่างดีเลยครับคุณภาพดูนะครับ
อ่า ลองดูครับ ใช้ดียังไง บอกวิธีตอนตอนโกนตอนกันนี่น่าจะดี
ตอนนี้ไฟผมดับผมต้องมาถ่ายทางนี้นะครับตอนนี้
ำย้อนนู้นนี่เสียบได้ไหมเนี่ย
อ่า ถ่ายทางนี้ก็ได้ครับ
ไม่ได้ครับต้อง
ถ่ายทำทางนี้ก็ได้ครับ
ไม่ได้ตอนนั้นเสียบไม่ได้เลยครับ
ถ่ายทางนี้ก็ได้
ครับ
อืม กันยังไงครับอาจารย์อ้อน
ต้องมาเสียบเสียบทางนี้อย่างเดียว ครับ ดูนะครับอืม
เสียบเลย
ดูนะครับกันอย่างนี้ครับเนี่ย นี่
ตัดผมเหลือสีกันบอ
บอครับบอกกันผมดอก ครับบอกกันผมดอกครับ อ่าเสียบเลยครับ อืมนี่ดูวิธีการของผมครับ
โทษนะ
ครับ
ระวังนะเดี๋ยวใช่
ได้เลย
ฝั่งนี้ก็เหมือนกันดูการกันนะครับ
เหมือนกันนะครับ เหมือนกัน
นี่ดูนะครับ
ครับ
นี่กันอย่างนี้เบาๆเสร็จแล้วครับนี่ดอกกระทุ่มดูนะครับ มองดูกระจกว่าฝั่งไหนไม่เท่ากัน
ทีนี้เราเช็คไง retest retouch ยังไง
test retest นี่ใช้หวีสร้างแบบก็ได้
อ่า retest retouch มา
ใช้หวีโต้ก็ได้ใช้เบอร์เบอร์เจ็ดก็ได้
ครับบอกวิธี retest retouch
เบอร์เจ็ด
อ่าเบอร์เจ็ดมา
มาเช็ค
ใช้เบอร์เจ็ดเลยเช็ค
เช็คเช็คด้านข้างเนี่ยพืดเห็นไหมครับ
ทำไมต้องตั้งอย่างนั้นอย่างนั้นไม่ต้องใช้เบอร์เจ็ดอ่ะ
เพราะว่าตรงนี้มันยาวเขาใส่หมวกมาเขาใส่หมวกมาอ่ามันจะได้เท่ากัน
อ๋อ อ๋อจะได้เท่ากันเนาะ จะได้เท่ากันอ่า
อ่าพอเขาใส่หมวกมาผมมันนอนอยู่อย่างนี้
ครับ
เราต้องดูเส้นผมเขาด้วยแหละฮะ
ครับ อ่าตรงนี้ต้องดูความละเอียดตรง retest retouch อ่า
นี่เขาเรียกว่า test test นี่ ได้ได้ได้ นี่แหละครับนี่
นี่แหละทรงยายเทาเนี่ยนี่
เสร็จแล้วครับ
ทรงใยเทาเนาะ
ทรงยายเทา
เสร็จแล้วครับเพราะว่าปลั๊กไฟมันมายุ่งกับเรา
อันนี้หลุดอีกแล้วครับนี่
มาลุ่งมันยุ่งกับเราเวลาเราทำงาน
ครับหลุด
จริงๆ
retest retouch นะใช้อย่างนี้เลยนะอาจารย์อ้น
ครับ retest retouch
ครับ
มองมองดูนี่เห็นไหมครับส่วนไหนที่มันไม่ดีนี่เราดูสังเกตดู
ครับ เรา test ดูเนาะ
เรา test ดูให้ให้มันเสมอจริงๆนะครับอย่าอย่าไปปล่อยเข้าไปแบบสุ่มสี่สุ่มห้า
ครับ ครับ
นี่ดูมอง
ด้านหน้านี่ล่ะด้านหน้ายังไง
ด้านหน้าเราก็ test ตรงนี้นี่นี่
อ๋อตรงนั้นนะ
เห็นไหมครับพอเรามา test ดูผมเขาเอาของคาดผมมา
อืม
เพราะผู้สูงอายุจะใช้ของคาดใช่ไหมครับ
อืมอืมอืม
แล้วมันก็จะขยักขยุยขยุกขยุย
ขยอกขยะขยุกขยุย
อ่า แล้วก็ดูอันที่ว่าอันไหนที่มันไม่ขยุกขยุยนี่
อ่า
นี่
ครับ
ภาษาโคราชภาษาโคราช
ขยุกขยุยขยอกขยะ
ภาษาโคราชครับขยุกขยุยขยกขยอย
ขยอกขยอย
แล้วก็เล็มให้ดีนี่มันเสร็จแล้วครับเนี่ย
เสร็จแล้วนะครับ
ดูนะครับ ดูนะครับเสร็จแล้วเนี่ย ผมก็ต้องใช้ใช้ตัวนี้ช่วยนิดนึงเพราะว่า ทางร้านอาหารหรือว่าทางร้านตัดผมต้องขาดมูสตัวนี้ไม่ได้
อืม ต้องใช้ smooth smooth เขาเรียก
ใช้มูสตัวนี้
smooth นี่คือความ smooth เนาะ
เอ่อความ smooth ความ smart มันเนี่ย
อ่าความ smooth ความ smart ต้องอย่างนี้แหละครับผม
อย่างนี้แล้วก็เอาหวีมาหวีดูนะครับ เอาหวีมาหวี
อ่า
หวีให้มันได้ส่วนของมันส่วนไหนไม่ดีแล้วก็ดูทีนี้
ครับ
พอเราดูอย่างนี้ปั๊บ
ครับ
แล้วก็เอาหวีมาอีกตัวหนึ่ง test ดูให้ละเอียดครับ
อืม
โอ้ยคนวันชัยมันพอได้เนาะ
ละเอียดละเอียด ละเอียด
มันขยันพอมาได้เป็นหัวหน้าห้องนะเว้ย
นี่ละเอียดให้มันละเอียดอย่างนี้ดูนะครับ
ละเอียดครับละเอียด
หายเสร็จแล้วครับนี่
เสร็จเรียบร้อยนะครับ
ดูนะครับ รอบหัวดูรอบหัว
อ่าดูแล้วเรียบร้อยแล้วตอนนี้
ทรงทรงกระทุ่มยาว ชื่อทรง
ทรงกระทุ้มทรงดอกกระทุ้ม
ทรงทรงดอกดอกกระทุ่มยาว
ทรงดอกกระทุ้มยาวโอเคเลยครับ
โบราณเกิดพศเท่าไหร่นะครับ
เรียบ
สองสี่เก้าสอง
นี่แหละเขาเรียกดอกกระทุ่มยาวสองสี่เก้าสอง
สองสี่เก้าสอง โอเคขอบคุณมากครับอาจารย์นนท์กันงาและขอบคุณมากพี่สาวสวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ